ใช่ค่ะ
อ่าเด็กๆทุกคนมีคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ บางทีคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องไปทำงานหาเงินอยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือไม่ได้นอนอยู่กับเรา แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งความรักมาหากันกับเราเกือบทุกๆวันเนาะ
พ่อผมไปทำงาน
อ่า ไปทำงานแต่ก็โทรมาหากันทุกวันนี้ง่ายนะคะ โทรศัพท์ของเราสามารถเห็นหน้าได้นะคะ เมื่อก่อนคุณครูถามเด็กว่า
พ่อพ่อ พ่อ
อ่า เด็กๆมีคุณพ่อคุณแม่ไหมหนูไม่มีคุณแม่ค่ะ ปรากฏว่าคุณแม่ไปอยู่ไหนคะคุณแม่ไปทำงานต่างจังหวัดอ่าเรามีนะคะ เพียงแต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ ต้องทำงานหาเงินนะคะ มาใช้ในครอบครัวจำเป็นจะต้องเดินทางไปทำงานที่อื่นที่คิดว่ามีรายได้เยอะกว่าที่บ้านของตัวเองเนาะเด็กๆอยู่กับคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะคะ ก็ให้เชื่อฟังนะคะให้เคารพรักเหมือนคุณแม่เราคนหนึ่งอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการฝึกอ่านเลยนะคะบท
พ่อผมชอบโทรมาทุกวันเลยครับ
โอเคครับอ่ะทีนี้เข้าสู่เรื่องของเรานะคะอ่ะอ่านนะคะอ่านในส่วนนี้คุณครูนี้ให้เด็กๆฝึกการอ่านสะกดคำนะคะคำที่หนึ่งคำว่า ฝิ่น ฟังก่อนนะคะฟังก่อนนะ
วิน
ฟออีนอฝินไม่เอกฝิ่นอ่ะเด็กๆอ่านสะกดคำพร้อมกันค่ะ ฟอ
ฟออี
อี อีไม่เอก
นอ ฟินไม่เอกฟิน
อ่าฟออีนอฝินไม่เอกฝิ่นต่อไป จออุกอจุกพร้อมกันค่ะ
จออูกอ
จอ อจู
จุ ก
ทออทอ
ทอทอ
นออะนอนังไม่เอกนั่ง
นออากอ
ไม่เอก
นางไม่เอก
เอก
นั่ง
อ่ะทีนี้พร้อมกันแบบไม่สะกดคำคำที่หนึ่งค่ะ
ฟิน
จู
กทอ นั่ง
อ่าอ่าโอเคนะคะก่อนจะไปหน้าอื่นเดี๋ยวคุณครูนี้อธิบายเพิ่มนะคะคำว่าฝิ่น นะคะฝิ่นนะคะมีดอกสวยนะคะฝิ่นเป็นพืชที่เป็นสารตั้งต้น ในการนำไปทำยาเสพติดชนิดหนึ่งนะคะ หรือเรียกง่ายๆนะคะ ฝิ่นก็คือยาเสพติดนะคะ ไม่อนุญาตให้ปลูกในบ้านเรือนนะคะ ไม่อนุญาตให้ปลูกขายโดยเพื่อการค้านะคะ แต่อนุญาตนะคะให้ปลูกขายเพื่อนำมาใช้ในทางการแพทย์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพอเราอ่านเนื้อหาใน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เนื้อความรู้ในเนื้อเรื่องไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่าฝิ่นคืออะไรนะคะทำไมถึงมีคำว่าฝิ่นในบทเรียนนี้ เดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะอ่ะคำต่อไปนะคะคำว่าจุก จุกหมายถึงส่วนบนสุดที่นำมาประกบที่หลอดปากท่อนะคะ เช่นจุกตัวนี้เช่นจุกข้าวหลามเนาะอ่ะต่อมาทอนะคะ ทอในที่นี้หมายถึงการเรียงเส้นใยให้เป็นเส้นเรียงเรียงกันจนกลายมาเป็นแผ่นเป็นพื้นนะคะ เช่นการทอผ้า บางบ้านก็จะมีเนาะคุณยายคุณตาคุณยายทอผ้าใช่ไหมคะใช้กี่ทอ บ้านเราก็จะเรียกว่าตำหูกใช่ไหมภาษาอีสานเรียกว่าตำหูก ภาษากลางเรียกว่าทอนะคะ ต่อไปคำว่านั่งจะไม่อธิบาย ทีนี้เราจะไปแผ่นที่สองนะคะ แผ่นที่สองอ่านตามก่อนนะคะ หอนออูหนู
หอ
หอ
นอ
นอ
อูหนู
อ่าชออาวอชาวนออานาชาวนา
ชออาวอชาวนออานาชาวนา
อ่าไปชออาวอชาวขอเอาเขาชาวเขา
ชออาวอชาวขอเอาเขาชาวเขา
อ่าต่อไปชออาวอชาวรอไอไรไม่เอกไร่ชาวไร่
ออาว
ชออาวอชาวรอไอไรไหมเอกไล่
ไอ เอกไล่ อไอรอไ
ไล่
อ่าพร้อมกันทีนี้เด็กๆพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่านเป็นคำเลยทีนี้
ร่ ไล่
หนู
หนู
ชาวนาชาวเขาชาวไร่
ไล่
อ่าทีนี้คุณครูนี้อธิบายเพิ่มเติมนะคะคำว่าหนูไม่อธิบายเพราะเรารู้อยู่แล้วทีนี้ชาวนาชาวนาคือใครคือคนที่ประกอบอาชีพการทำนาหรือดำนาเนาะถ้าไม่มีชาวนามีแต่คนทำงานในออฟฟิศในคอนโดในตึกสูงๆจะมีข้าวกินไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นให้เราภูมิใจในความเป็นชาวนานะคะ ชาวนาได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ นั่นหมายถึงเป็นบุคคลที่ปลูกข้าวเพื่อนำไปหล่อเลี้ยงอีกหลายๆชีวิตนะคะ ถ้าไม่มีชาวนาก็คือไม่มีข้าวกิน เมื่อมีข้าวกินแล้วอย่างพวกเราทำนาปลูกข้าวกินเอง เมื่อกินข้าวแล้วมีข้าวแล้วแม่ต้องซื้อให้รู้คุณค่าของข้าวที่กินนะคะ ตักพออิ่มนะคะ กินเหลือให้นำไปเลี้ยงสัตว์ เช่นพวกเลี้ยงไก่ได้นะคะ บางคนดูถูกข้าวนะคะ โอ้ยไม่อยากกินข้าว นะคะ ไม่อยากกินข้าวของคนไทย อยากกินข้าวญี่ปุ่น อยากกินข้าวเกาหลีนะคะ มันคนละอย่าง มันแตกต่างกันคนละอย่างนะคะอ่ะทีนี้มาดูชาวเขา ชาวเขาคือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่ภูเขาประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งอาชีพของชาวเขาเช่นนะคะ การปลูกผลไม้เมืองหนาวนะคะ การปลูกพืชเมืองหนาวที่บรรดาพื้นที่ทางจังหวัดภาคอีสานขอนแก่นเราปลูกไม่ได้นะคะ หรือว่าปลูกได้อาจจะได้ผลผลิตและรสชาติดีไม่เท่าปลูกที่เขานะคะ ถ้าชาวเขามีการทำนาไหมมีนะคะ แต่เป็นการทำนาบนภูเขา เขาเรียกว่าทำนาแบบขั้นบันไดนะคะ ขั้นบันได เดี๋ยวเราไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ทีนี้มาดูชาวไร่ ชาวไร่คือใคร บางคนเป็นทั้งชาวนา เป็นทั้งชาวไร่เนาะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่แถวบ้านหลายคนเนาะ พอถึงหน้าดำนาก็ไปดำนาเกี่ยวข้าว พอเสร็จแล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มตัดอ้อยนะคะ เก็บกู้มันเพื่อนำไปขายได้เงินมาใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นชาวไร่หมายถึงผู้ที่ปลูกพืชที่เป็นพืชไร่ในปริมาณที่เยอะเนาะ ทีนี้หลายบ้านมีมีการปลูกอ้อย มีการปลูกมันสำปะหลังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าบางคนปลูกผักงามมากนะคะ ช่วงนี้อ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ ในหน้านี้นะคะ คุณครูนี้จะเริ่มให้อ่านเป็นคำนะคะอ่ะอ่านตามก่อนนะคะคำที่หนึ่งคำว่า แผนที่ออกเสียงค่ะ
แผนที่
แผนที่
แผนที
แผน่ที่
คำที่สอง
แผน
ที่
ที่
ผ้าไหม
ผ้าไหมคำที่สาม
ผ้า ไหมอาหาร
ไหม
อาหารเยี่ยมมากคำที่สี่
ทหาร ตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แผ
แผนที
นที่
่ ท
ผ้า
หาร
ไหม ทหาร หาร
ตำ
ตำรว
รว จ
จ
อ่าทีนี้อธิบายเพิ่มนะคะแผนที่นะคะแผนที่เอาไว้ทำอะไรแผนที่เป็นการสร้างอ่าพื้นที่จำลองของ บริเวณนั้นๆเช่นคำว่าแผนที่ประเทศไทยก็คือจำลองทุกตารางนิ้วของประเทศไทยให้มาอยู่ในกระดาษเดียวแผ่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเขาจะมีอัตราส่วน แทนอยู่นะว่าหนึ่งมิลลิเมตรนะคะเท่ากับกี่กิโลเมตรนะคะเพื่อให้เราเห็นภาพรวมเนาะอ่ะทีนี้ผ้าไหม คำว่าไหมนี่ได้มาจากตัวอะไรคะเด็กๆใครรู้จักไหม
มามา ผ้าไหมที่คนอีสานเขาใช้กันค่ะ
อ่า นั่นแหละ คำว่าไหมนะคะผ้าก็คือมันทอแล้วไหมได้มาจากเส้นใยของตัวหม่อนนะคะตัวหม่อนหรือตัวม่อนบ้านเราเนาะหลังจากที่คุณยายนะคะเอาดักแด้เอาฝักไหม ไปดึงเส้นใยออกมาแล้วแล้วนำไปทอเป็นผ้าต่อๆกันจนกลายเป็นผ้าหนึ่งพื้นอ่าเส้นไหมที่ดึงออกไปหมดแล้วมันก็จะเหลือ ดักแด้ใช่ไหมคะดักแด้เรากินได้ไหม
กินได้ค่ะ อร่อยได้ค่ะ
กินได้
อร่อยมากค่ะ
กินได้อร่อยด้วยนะคะดักแด้มีโปรตีนนะคะดักแด้เป็นหนอนชนิดหนึ่งแต่สามารถที่จะนำมารับประทานได้นะคะดักแด้นะคะอ่ะต่อไปนะคะทหารกับตำรวจนะคะทหารทำหน้าที่อะไรคะ
ดูแลชายแดนค่ะ
อ่าดูแลชายแดนอ่าตำรวจทำหน้าที่อะไรคะ
คนผู้ร้าย
อ่าโจรผู้ร้ายอ่ะทีนี้คนนี้อธิบายเพิ่มเนาะทั้งทหารแล้วก็ตำรวจนะคะมีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองประชาชนนะคะโดยตำรวจก็จะดูแลประชาชนใน
จับ
ภายในนะคะส่วนทหารก็จะอยู่บริเวณวงรอบนอกนะคะดูแลพื้นที่ทางฝั่งชายแดนหรือว่าป้องกันศัตรูจากภายนอกหรือศัตรูอะไรที่มารุกรานประเทศนะคะโดยทั้งตำรวจและหน้าที่ก็คือมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนและก็ของประเทศนะคะ อ่ะทีนี้ต่อมานะคะอ่านตามนะคะเจ็บป่วย
เจ็บป่วย
งานฝีมือ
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 รับประทา
ป่วยรับประท
น
ฝี
าน
อ่าพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเจ็บป่วย
รับประทาน
เจ
เจ็บ็ป่วย
บป่วยงานฝีมือรับประทาน
มือ ประทาน
อ่าโอเคเยี่ยมมากนะคะคำว่าเจ็บป่วยกับรับประทานครูนี้ไม่อธิบายเพิ่มทีนี้คุณครูนี้อธิบายเพิ่มคำว่า งานฝีมือ งานก็คือสิ่งที่เราทำใช่ไหมคะ ฝีมือคำว่าฝีมือในที่นี้ไม่ใช่มือเป็นหนองและไปบ่งเอาหนองออกมีหัวฝีออกมาไม่ใช่นะคะฝีมือตัวนี้หมายถึงอ่างานที่ใช้มือสองมือเราเป็นคนทำนะคะโดยไม่ใช้เครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะงานฝีมือก็คือเช่นพวกเครื่องจักสานตะกร้านะคะต่างๆนะคะที่ทำจากหวายจากไม้ไผ่จากต้นกกจากต้นไหลใช่ไหมคะอ่าสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่างานฝีมือการทอผ้าด้วยกีนะคะก็เรียกว่างานฝีมือการตัดเย็บเสื้อผ้าเหมือนกันเขาเรียกว่าการฝีมือสรุปง่ายๆก็คือทุกอย่างที่ใช้มือทำโดยไม่ใช้เครื่องจักรเขาเรียกว่างานฝีมือนะคะบางคนมีฝีมือในการวาดรูปนะคะคำว่ามีฝีมือในการวาดรูปก็คือเป็นคนที่วาดรูปสวย นะคะบางคนมีฝีมือในการทำอาหารนั่นหมายถึงคนคนนั้นทำอาหารอร่อย นะคะ อ่ะทีนี้อ่ะต่อไปนะคะ เราจะมาอ่านเป็นคำๆทีนี้ให้เด็กๆทุกคนอ่านตามครูนี้ก่อนนะคะอย่าออกเสียงยืดเกินไปแล้วก็อย่าออกเสียงดังกระโชกเกินไปนะคะเอาเสียงพอดีพอประมาณนะคะเอาคำที่หนึ่งค่ะ กะ
กา
กะ
ออกเสียงตามนะคะกะต่อไปค่ะนิ่ม
นิ่ม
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 ลึก
ลึก
ลึ ก
แพง
เรือแรง
แร ง ยอม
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 โถง
โถม
ผม
เรื่อง
เรื่อง
เลือก
ฟัง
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 ตั้ง
ตั
ตั้ง้
ง
เล
เลิก
ิก
เลิก
หลุม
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 หมด
เลิก
หมด
ราคา
ราคา
หลุม
ละเอียด
ละ
ละ
เอียด
ลำบาก
ลำบาก
แนะนำ
นำ
ชายแดน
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 เสียง
เสียง
อ่ะทีนี้ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะคำไหนที่วงกลมสีเขียวหายไปให้อ่านคำนั้นนะคะอ่ะพร้อมนะคะคำที่หนึ่งค่ะ
กา
กะ ลึ
ลึก
ย
ยอม
อม เลิก
เลิก
ลึก
ตั้ง
ผม
ผม
หมด
หมด
หลุม
หลุม แนะนำ ราคา
สุด
เสียง ลำบาก
นิ่ม
นิ่ม
เรื่
เรื่องาง
ฟ แผ
ชายแดน
ละ
ละเอียดแพง
อ่าโอเคค่ะ เหมือนจะง่วงกันนะ เสียงเหมือนคนง่วงมากนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะอ่านตามก่อนเดือดร้อน
เดือดร้อน
ร้อน
ประเทศ
ประเทศประเทศ
หมดแรง
หมดแรง
หน่วยงาน
หน่วยงาน
เสมอ
เสมอ
ความทุกข์
ความทุกข์
พระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัว
พระราชินี
พระราชินี
ในหลวง
ไปได้ไง
ในหลวง
อ่าต่อไปนะคะ ทีนี้จะเริ่มเป็นคำราชาศัพท์นะคะ พระราชทาน
พระราชทาน
อีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกครั้งหนึ่งพระราชทาน
พระราชทาน
ต่อไปนะคะ ถวายพระพร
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 ต่อไปนะคะ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ต่อไป
ทรงงาน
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 ต่อไป ตามเสด็จ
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 อ่ะทีนี้ฟังคุณครูนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มนะคะอ่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะเริ่มเป็นคำ ราชาศัพท์ใครเนาะเอาน้องมาเรียนด้วยนะคะบอกน้องก่อนนะ
แบม แบม แบมกับหอมหยอกกันครับ
อ่าบอกน้องก่อนนะคะให้พี่เรียนหนังสือก่อนนะคะถ้าคนไหนมีน้องนะคะปิดไมค์ก่อนเด้ออ่ะทีนี้ฟังคุณครูนะคะคำว่าพระราชทานนะคะคุณเอธิบายพระราชทานหมายถึงในหลวงหรือพระราชินีนะคะนำของไปให้ชาวบ้านเขาเรียกว่าพระราชทานเนาะ ส่วนถวายพระพรพวกเราเป็นราษฎรนะคะ ทำการถวายพระพรเช่นพูดคำว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญหมายถึงประชาชนพวกเราเนี่ยนะคะทรงอวยพรให้กับในหลวงกับพระราชินีนะคะ
เนาะ
คำว่าทรงงานในที่นี้หมายถึงในหลวงกับพระราชินีไปทำงานนะคะเขาเรียกว่า ทรงงาน ทีนี้คำว่าตามเสด็จเสด็จคำนี้แปลว่า ไป นะคะตามเสด็จหมายถึงมีคนตามไปด้วยเขาเรียกว่าตามเสด็จนะคะทีนี้คำว่าในหลวง ก็คือพระเจ้าอยู่หัว ถ้าพูดถึงพระเจ้าอยู่หัวก็คือในหลวงในหลวงก็คือพระเจ้าอยู่หัวนะคะอ่ะพอเข้าใจเนาะทีนี้นะคะคำราชาศัพท์เหล่านี้นะคะถ้าเด็กๆพอจะมีเวลานะคะ เวลาสองทุ่มในทุกๆปีในทุกๆวันนะคะสองทุ่มของทุกๆวัน ก็จะมีข่าวในพระราชสำนักใช่ไหมคะ คำว่าข่าวในพระราชสำนักหมายถึงการนำเสนอ งานที่พระมหากษัตริย์พระราชินีหรือพระบรมวงศานุวงศ์นะคะออกไปทรงงานในวันนั้นๆซึ่งจะมีการอ่านข่าวโดยการใช้คำราชาศัพท์นะคะลองศึกษาดูนะและเราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะในหลวงหรือพระมหากษัตริย์ของเราเป็นคนหน้าตายังไง ชื่ออะไรรัชกาลที่เท่าไหร่ เนาะเราจะได้ทันเหตุการณ์อ่ะทีนี้อีกหนึ่งหน้า นะคะอ่านตามก่อนนะคะ ฝนเทียม
ฝ
ฝน
น
เทียม
อ่าฝนหลวง
ฝนหลวง
โครงการหลวง
โครงการ หลวง
ที่ทำกิน
ที่ทำกิน
ประชาชน
ประชาชน
ราชการ
ราชการ
ราษฎร
ราษฎร
พลังงาน
พลังงาน
สัตวแพทย์
สัตวแพทย์
อ่าทีนี้ในส่วนตรงนี้คุณครูนี่ขออธิบายเพิ่มเติมให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วก็จำไว้เนาะฝนเทียมหรือฝนหลวงนะคะ คืออันเดียวกันอ่าที่เรียกว่าฝนหลวงเพราะว่าเป็นฝนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นคนคิดค้นขึ้นมาคนแรกของโลกนะคะ เมื่อพอถึงช่วงหน้าแล้งนะคะอ่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
เออเดี๋ยวเพิ่งเรียนก่อน
ทำให้เกษตรกรไม่มีน้ำใช้เนาะในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงคิดค้นสูตรนะคะ
รีโมทแอร์ไม่ใช่อันนี้รีโมทโทรทัศน์มันนี่
ใครพูดสวนกับคุณครู นะคะใครพูดสวนไม่เอาค่ะถ้าจะพูดเรื่องอื่นปิดไมค์นะคะ ปิดไมค์นะถ้าจะพูดเรื่องอื่นตอนนี้เราเข้าสู่ในเรื่องของการเรียนเราอยู่นะ อ่าเด็กต้องมีสตินะคะ อ่ะต่อนะคะอ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นคนที่คิดค้นนะคะเรื่องฝนหลวงนะคะเพื่อนำมาใช้มาช่วยในการบรรเทาทุกข์นะคะให้กับราษฎรเมื่อคราวหน้าแล้งนะคะถ้าเด็กๆสังเกตเห็นนะคะพอถึงหน้าแล้งช่วงเดือนมีนาหรือเมษา ลองเหงียนขึ้นไปบนท้องฟ้าเนาะอาจจะเห็นเครื่องบินที่มีไอพ่นพ่นออกมานะคะอ่าอาจจะมีช่วงนั้นเชื่อว่าอาจจะมีการทำฝนหลวงนะคะมีการฉีดสารนะคะซึ่งเข้าไปตีก้อนเมฆทำให้ก้อนเมฆอ้วนนะคะเมื่อก้อนเมฆรวมตัวอ้วนขึ้นได้ก็จะกลั่นตัวออกมากลายเป็นฝนลงมาเขาจึงเรียกว่าฝนเทียมนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็นโครงการหลวงคำว่าโครงการหลวงก็คือโครงการที่ในหลวงเป็นคนที่ คิดค้นขึ้นมานะคะ ทีนี้มาดูประชาชนประชาชนคือใครประชาชนก็คือตัวเราพวกเรา
เราพวกเรา
อ่า ถูกต้องค่ะนะคะประชาชนกับราษฎรคือคำเดียวกันนะคะก็คือประชาชนหรือราษฎรทุกคนนะคะที่อยู่ในประเทศไทยเนาะ
ไปไปไปหาเพื่อนเหรอ
ทีนี้มาดูคำว่าราชการนะคะ ราชการคือหน่วยงานของทางราชการหรือเขาเรียกว่าหน่วยงานของหลวงนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการบริหารประเทศนะคะ ตัวอย่างหน่วยงานราชการนะคะที่เรานะคะพอจะรู้แต่เราไม่รู้ว่าเป็นหน่วยงานราชการนะคะ เช่นตำรวจ ทหาร คุณหมอ คุณพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่อำเภอ นายอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะบุคคลเหล่านี้ก็คือเป็นบุคคลหรือสถานที่ที่เป็นหน่วยงานราชการเนาะ อ่ะทีนี้คำต่อมาสุดท้ายคำว่าสัตวแพทย์ ใครพอจะรู้สัตวแพทย์คือใครคะลูก
คือผู้ดูแลของสัตว์ค่ะ
ผู้ดูแลสัตว์ถูกไหม
เป็นหมอของสัตว์ค่ะ
อ่าเป็นคุณหมอของสัตว์เนาะอย่าลืมว่าสัตว์เขาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งมีหัวใจเหมือนกัน เมื่อเขาเจ็บป่วยก็ต้องมีคนที่ดูแลเขาใช่ไหมอ่าอ่าคนที่ดูแลรักษาสัตว์ที่เจ็บป่วยเขาเรียกว่าสัตวแพทย์หรือแพทย์ผู้รักษา สัตว์นะคะ บางทีอ่าน้องหมาน้องแมวของเราป่วยก็พาไปที่คลินิกรักษาสัตว์ได้นะคะ น้องหมาน้องแมวของเราก็ต้องการวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปที่คลินิกสัตวแพทย์ได้เนาะอ่ะ โอเคนะคะ พอจะเข้าใจนะคะ ถ้าเราไม่สบายพวกเราจะต้องไปหาหมออะไรคะ
หมอสัตวแพทย์ค่ะ
เราเราเรา
อ๋อคุณหมอ
โรงพยาบาลครับ
อ่าไปที่โรงพยาบาลหรือคลินิกที่ไม่ได้เขียนว่าสัตวแพทย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนกับสัตว์ก็ต้องแยกส่วนนะคะ ถ้ามีน้องวัวน้องควายของเราเจ็บป่วยใช่ไหมคะ ก็เรียกคุณหมอได้หมอสัตวแพทย์นะคะ
เออ
แต่ถ้าเราปวดฟันเราจะไปหาหมออะไรคะ
หมอฟันหมอฟันค่
หมอฟันโรงพยาบาล
อ่าไปโรงพยาบาลต้องไปแผนกหมอฟันทันตกรรมใช่ไหมคะ
ะ
อ่าเพราะฉะนั้นจะต้องมีการแยกส่วน ถ้าไม่อยากไปเจอคุณหมออ่าทันตกรรมนะคะ
นี่ก็
ก็จะต้องดูแลรักษาฟันของตัวเองให้สะอาดนะคะ ไปหาหมอฟันนี้เจ็บมากนะ คุณครูนี้เคยไปแล้วนะคะ ไม่อยากไปอีกเลย อ่ะ
หนูเคยไปแล้วค่ะ
หนูเคยไปแล้วค่ะ
หนูก็เคยไปสวนสัตว์ค่ะ
อ่าโอเค นะคะ
หนูเคยไปแล้วค่ะ
เออ
ก็เคยไปแล้วค่ะ
โอเคเนาะเด็กๆเด็กๆหลายคนเคยไปนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองอ่ะนะคะในวันนี้นะคะสรุปก่อนนะคุณครูนี้พาเด็กๆอ่านนะคะรู้จักคำนำเรื่องของบทที่เก้าก่อนนะคะการอ่านคำศัพท์หรือในส่วนของรู้จักคำนำเรื่องเพื่อให้เด็กๆสามารถที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องที่มันมีเรื่องราวต่อๆกันได้แล้วจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นคำบางคำที่คุณครูนี้อธิบายเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้เราเข้าใจมาว่าเอ๊ะคำคำนี้มันคืออะไรมันหมายความว่ายังไงนะคะการอ่านนะคะต่อไปคุณครูนี้จะฝึกให้เด็กๆอ่านทีละคนนะคะไม่ต้องกลัวว่าหนูอ่านไม่ได้นะคะคำไหนอ่านไม่ได้คุณครูจะพาอ่านนะคะเพราะฉะนั้นห้ามปิดออกจากห้องหนีคุณครูนะคะอ่าเราเรียนด้วยกันสองห้องนะคะเวลาการอ่านในวันนี้บางคนอาจจะยังไม่ได้อ่านไม่เป็นไรนะคะไปสัปดาห์หน้านะคะเราจะให้เรียกให้อ่านคุณนี้จะเรียกให้อ่านสำหรับคนที่ยังอ่านไม่ได้ในวันนี้อ่าระหว่างที่อ่านนะคะคุณครูนี้จะให้เด็กๆฝึกการคัดลายมือนะคะคัดลายมือจะต้องดูตัวหนังสือของตัวเองใช่ไหมคะหัวเป็นยังไง
กลมกลม
อ่าตัวหนังสือจะต้อง
กลมกลมค่ะ
มีหัวนะคะหัวจะต้อง
ตรงตัวตรง
กลม
กลมกลมค่ะ
นะคะหัวจะต้องกลมไม่ใช่หัวแหลมเหมือนก้นเข็มคุณครูนี้เห็นบางคนนะคะตัวหนังสือหัวแหลมเหมือนก้นเข็มนะก็คือมันเล็กมาก
กลมค่ะ
เพราะฉะนั้นฝึกเนาะให้เขามีหัวเขาจะได้ฉลาดเนาะอ่ะโอเคเอาสมุด